เหรียญที่ป้านาถรับซื้อ จะบอกว่ารับไปทั่วมั่วไปหมดนะคะ เนี่ยรับ รับอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นป้านาถก็จะพูดชัดเจนนะคะ จะบอกชัดเจนว่ารับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ค่ะ บอกรายละเอียดทั้งหมดเลย หยิบอะไรมาก็จะบอกเลยนะคะ ซื้อขายกับป้านาถนะคะ ไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ของมาเงินไปนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาค่ะ แล้วส่งถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดูในในไลน์ ตอบตกลง ซื้อขายกันนะคะป้านาถให้ที่อยู่จัดส่ง ส่งของมาแบบนี้ของถึงโอนเงินทันทีค่ะ ของถึงโอนเงินทันทีนะคะ ต้องของถึงก่อน อ่ะ มาดูถุงนี้ ถุงนี้คือสตังรูค่ะทุกคน ตังรูนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละแปดบาท เขาไปทำอะไรมาเนี่ยป้านาถไม่เข้าใจ ป้านาถไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรข้างใน เหมือนเขาไปชุบอะไรมาหรือเปล่าเนาะ เห็นไหมทุกคนว่าไหม เนี่ย เพราะเหรียญเขาเก่า เหรียญเขาชำรุดอะค่ะ เหรียญเขาชำรุด เหรียญเขาสึกแล้ว แล้วเสียงก็ยังไงอะ เอออันนี้เป็นที่สงสัยอยู่ เป็นสงสัยอยู่คนเดียวเลยแหละ บ่นอยู่เนี่ย ว่าคืออะไร เขาไปล้างเนาะ เหรียญเก่าแล้วค่ะ เหรียญผุแล้ว แต่เขาไปล้าง เนี่ย บุ๋มหมดแล้ว กินเข้าเนื้อ ถ้าอย่างนี้คงไม่ใช่เหรียญปลอมหรอกนะคะ เหรียญ แต่เขาเหมือน เหมือนล้างแล้วก็ไปชุบสีอะ เดิมๆคืออันนี้ อันนี้คือเดิมๆ อันนี้คือเดิมๆ เนี่ย งงเนาะ ทุกคนว่างงไหม เหรียญนะคะ ปกติป้านาถรับซื้อเหรียญละแปดบาท สตังรูทองแดงและสตังรูนิกเกิลนะคะ รับซื้อแปดบาทค่ะ